แม่โบคะปกติจะปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมง แต่พอ 2 ชั่วโมงเต้าคัด คุณแม่จะปั๊มนมในตอนนี้ หรือปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงตามรอบปั๊มนมเดิมดีคะแม่หากคุณแม่นะคะรู้สึกว่าเต้านมคัดและคุณแม่สะดวกในการที่จะปั๊มนมณเวลานั้น จริงๆ คุณแม่คือสามารถที่จะปั๊มนมในตอนนั้นได้เลยนะ เพราะถ้าหากคุณแม่ค่ะปล่อยให้เต้าคัดบ่อยๆหลายๆครั้งนะคะ อาจจะทำให้ปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่ลดน้อยลงได้ หรือถ้าหากคุณแม่คนไหนนะคะ น้ำนมในเต้าเยอะเต้าคัดบ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดท่อมนมอุดตันตามมาได้ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราสะดวกจะปั๊มตอนนี้ก็สามารถปั๊มได้เลย หรือถ้าหากคุณแม่รู้สึกว่าอุ้ยฉันไม่สะดวกจะปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงตามรอบปั๊มนมเดิมแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือก็จะมีคุณแม่บางคนนะคะ บอกว่าแม่โบปกติปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าอยู่ๆน้ำนมก็ไหลออกมาเลย จะปั๊มนมในตอนนี้เลยได้ไหม จริง ๆ จะต้องบอกว่าถ้าน้ำนมไหลมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ หากคุณแม่สามารถที่จะปั๊มนมได้ในตอนนั้นเลย ก็จะยิ่งทำให้น้ำนมของคุณแม่ค่ะไหลดีไหลคล่องไหลสะดวก แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ได้ด้วยนะ ถ้าคุณแม่สะดวกในการที่จะปั๊มตอนที่นมไหลค่ะ ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าสมมติคุณแม่แบบว่าโอ้ไม่สะดวกเลยจริงๆ ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเราก็คือปั๊มนมตามรอบปั๊มนมเดิมของตัวเองได้ แต่ว่าพยายามปั๊มนมให้บ่อยนะทุก 3 ชั่วโมง ปั๊มในแต่ละรอบใช้เวลานะคะ 20-30 นาที ปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้า ปั๊มนมนะคะให้ได้อย่างน้อยค่ะ 6-8 รอบต่อวันนมแน่มีเพียงพอแน่นอนค่ะ